ผลกระทบต่อระบบไฟฟ้ามีอะไรบ้างที่เกิดจากการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Peer to Peer การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Peer to Peer คือการที่ทำให้ Prosumer และ Consumer สามารถซื้อขายพลังงานไฟฟ้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ รวมถึงสามารถกำหนดราคาซื้อขายที่สอดคล้องกับความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย โดยไม่จำเป็นต้องผ่านคนกลาง อย่างไรก็ตาม เนื่องด้วย Prosumer และ Consumer ที่เข้าร่วมตลาดแบบ Peer to Peer นั้น เป็นส่วนหนึ่งของระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า ดังนั้น การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Peer to Peer อาจก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านเทคนิคต่อระบบไฟฟ้าได้ ด้วยเหตุนี้ ระบบของการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Peer to Peer จึงจำเป็นต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า เพื่อที่จะทำการตรวจสอบว่าการไหลของกำลังไฟฟ้าจาก Prosumer ไปยัง Consumer ทำให้เกิดผลกระทบด้านเทคนิคต่อระบบไฟฟ้าหรือไม่ นอกจากนี้จะได้นำผลการตรวจสอบดังกล่าว จัดมาเป็นการวางแผนการจัดการพลังงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดภายในระบบไฟฟ้า เพื่อที่จะทำการรองรับการขาดเหลือในการแลกเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ภายในระหว่างระบบส่งและระบบจำหน่ายไฟฟ้าได้ ผลกระทบด้านเทคนิคที่อาจเกิดขึ้นได้ ที่มีเหตุมาจากการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Peer to Peer มีดังนี้ 1. ผลกระทบด้านแรงดันไฟฟ้า เนื่องด้วยจากการมีระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก เพื่อขายไฟเข้าสู่ตลาดซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Peer to Peer จึงทำให้ระดับแรงดันไฟฟ้าอาจมีค่าอยู่นอกช่วงมาตรฐานค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดที่การไฟฟ้ากำหนดได้ 2. ผลกระทบด้านแรงดันไม่สมดุล เนื่องด้วยปริมาณกำลังไฟฟ้าที่ไหลเข้าสู่ระบบไฟฟ้าในแต่ละเฟสมีค่าไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดระดับแรงดันไฟฟ้า และปริมาณกระแสไฟฟ้าในแต่ละเฟสมีค่าไม่เท่ากัน ผลกระทบดังกล่าว อาจนำไปสู่ปริมาณกำลังไฟฟ้าสูญเสียที่มากขึ้นได้ ดังนั้น ด้วยกระบวนการที่จะนำไปสู่การสร้างความสมดุลของกำลังไฟฟ้าที่ไหลในแต่ละเฟส อาจจำเป็นต้องพิจารณาปริมาณการไหลของกำลังไฟฟ้าในแต่ละเฟส ก่อนทำการแลกเปลี่ยนพลังงานระหว่าง Prosumer และ Consumer 3. ผลกระทบด้านความแออัดของกำลังไฟฟ้า เนื่องด้วยการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Peer to Peer มีแนวโน้มจะทำให้ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ถูกติดตั้งเข้าสู่ระบบไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น จึงทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดความแออัดของการไหลของกำลังไฟฟ้าในระบบไฟฟ้าได้ เนื่องจากการจัดสรรกำลังไฟฟ้าทางฝั่ง supply ที่มีค่ามากกว่าฝั่ง demand รวมถึงความไม่พร้อมของความจุของสายไฟในระบบไฟฟ้า นอกจากนี้ผลกระทบด้านความแออัดอาจเกิดขึ้นได้จากกลไกการกำหนดราคา ระหว่าง Prosumer กับ Consumer ที่ส่งผลให้การไหลของกำลังไฟฟ้าไหลไปกระจุกตัวที่สายเส้นใดเส้นหนึ่ง ในขณะที่สายบางเส้น บางบริเวณอาจไม่ได้ถูกใช้งานมากนัก กล่าวโดยสรุป ถึงแม้ว่าการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ peer to peer จะส่งผลทำให้ prosumer และ consumer สามารถซื้อขายพลังงานไฟฟ้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ แต่การเชื่อมต่อของอุปกรณ์ของผู้เข้าร่วมตลาด ยังคงเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล ที่จำเป็นและเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า เพื่อไม่ทำให้เกิดผลกระทบด้านเทคนิคต่อระบบไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผลกระทบด้านแรงดันไฟฟ้า ด้านแรงดันไฟฟ้าไม่สมดุล และด้านความแออัดของกำลังไฟฟ้าในระบบไฟฟ้า